กราบสบายดีป้าลุง สบายดี FC ทุกท่าน มื้อนี้พบพ้อกับช่องบ่าวต้าคือเก่า สิไปไสบ่าวต้า
สบายดีป้าลุง
วาย เธอใส่อะไรอะ
ต้องได้ใส่กันไว้แล้ว กันโควิดเนาะ อันนี้ยืมกันน็อกของน้องมิดมาแล้ว
<laughs> สงสัยลักมาป้าลุง บ่แม่นยืมมาจัก
เพิ่งมาแต่บ้านสาวมิวเนาะ เฮามาเวียกกะทันหันเนาะป้าลุง
สิไปไสนี่
สิพาป้าลุงไปแวะเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเนาะ
แม่น ไผอยากฮู้ว่าอันหยังก็กดเข้าเบิ่งเลยป้าลุง
กดเข้าเบิ่งได้เด้อป้าลุง
กดเข้าเบิ่งหลายๆ แน่เด้อป้าลุง
พาไปเที่ยวชมเนาะ
เพื่อเป็นกำลังใจอัน
เป็นกำลังใจ
ให้พ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน พอได้ซื้อนมให้หนูน้อยนี่
กายบ้านสาวมิวมาแล้ว
แม่น
กายบ้านสาวมิว
ป้าลุงสิฮอดละ ฮอดทางเข้า
เขาก็จะสุก สุกนะตรงนี้นะ ถ้าสะอ้อนให้เราบ่เห็นหน้า
ทางดำ บ้านสาวมิวไปทางดำเด้อป้าลุง
ดินสาวมิวก็ติดทางดำ เสียแต่บ่มีเงินสานต่อเฮือนเนาะ สู้ไปเรื่อยๆ
ว้า บรรยากาศป้าลุง ต้นไม้ก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ
แม่น บรรยากาศโคตรได้นะป้าลุง
แม่น
ขี่รถเข้ามาได้เนาะ นี่ แต่ว่า นี่ เฮ็ดทางมาทางไหน
เห็นแววๆ แล้วเนาะป้าลุง อีหยังก็เบิ่งนำกันนี่แหละป้าลุง พอตาจอดรถแล้วสิพาเบิ่งน้ำคลองเนาะ ลงจากรถมา ป๊าด ป้าลุงเอ้ย แต่สาวมิวบ่ได้ขึ้นดอกป้าลุงเอ้ย เพราะว่าแม่ญิงเนาะ แม่ญิงบ่ได้ใส่สิ้นเนาะ ก็เลยบ่ได้ขึ้น โอ้
ขึ้นไปบ่ได้เนาะป้าลุง
ต้นไม้ก็โคตรใหญ่นี่ บ่าวต้า
อันนี้แต่ข้าวสิได้สิยาเนาะ สบายดีป้าลุง
อีกครั้ง
แม่น สบายดี
ให้บ่าวต้าเป็นตากล้องเองดอกป้าลุงเอ้ย
เอ๊ะ บ่าวต้าเป็นตากล้องเองเหรอป้าลุงเอ้ย นี่ พาสาวมิวมาเที่ยวชมแล้วป้า ตอนนี้ยังหกอยู่เนาะเด้นะ สถานที่ท่องเที่ยว เย็นจะจ่วยป้าลุงเอ้ย นี่ เส้นทางเข้ามาก็ นี่ เป็นอ้อมฮอบเนาะ นี่คือหมู่บ้านบ้านเฮือนหีนเนาะเด้ ธรรมชาติขนาดเลยเนาะเด้ นี่คือ วัดเฮือนหีนเนาะเด้นี่ ผาสาทเฮือนหีนเนาะเด้ ผาสาทเฮือนหีนเป็นผาสาทที่เก่าแก่เนาะป้าลุงเด้ ที่เป็นมรดกของชาวเมืองไชภูทองเขาเนาะเด้ มรดกที่เก่าแก่เนาะเด้ เพราะว่า แม่น นี่คือสถานที่ที่เก่าแก่และดึกดำบรรพ์เนาะ ที่เคยมีมาก่อนเนาะเด้ บ่าวต้าสิพาขึ้นไปเที่ยวไปชมเนาะป้าลุง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิขึ้นได้หรือบ่เด้ แม่น ปาดโธ่ แม่ผู้ป้าลุงเอ้ย เพิ่นสร้างบ่ทันสำเร็จเลยเนาะ เมื่อก่อนเพิ่นคือว่าแหละ แต่คราวสงครามโลกเนาะ ตอนนี้เพิ่นสร้างบ่สำเร็จซ้ำเนาะเด้ ก็เลยออกมารูปแบบแบบนี้เนาะเด้ สาวมิวเพิ่นพาเลาะเบิ่งป้าลุงเอ้ยเด้นะ ยามบุญศีลกินทานเนี่ยเพียบเนาะ คนมาเที่ยวมาชมหลายเนาะ แต่คราวก่อนมีฮอดคนไทยข้ามมาเนาะ เพราะว่านี่คือแคมแม่น้ำโขงเนาะ ตอนนี้ แคมแม่น้ำโขงคักแน่เนาะ แม่ป้าลุงเนาะ เพราะตอนนี้ยังฮกอยู่เนาะ เพราะว่าบ่มีคนมาບົວລະບັດຮັกษาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเพิ่งแล้วเวียกงานเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นยามเวียกอยู่เนาะ กับวิกฤตโควิดนี่แหละเนาะ แม่น แต่ก็ขอขึ้นได้อยู่เนาะ นี่ สาวมิวว่าสิพาขึ้นไปเที่ยวชมเนาะป้าลุง แต่ว่าทางในเฮาเข้าบ่ได้เนาะเด้ ปาด แม่น ปาด แม่น เพราะว่าเข้าในผาสาทเฮือนหินบ่ได้เนาะ บ่มีศีลเนาะ ทางอ้อมฮอบน่ะได้อยู่เนาะ
อ้อมๆ น่ะได้อยู่
แม่น เขาอ้อมฮอบน่ะได้อยู่
ให้บ่าวต้าพาเขาไปเบิ่งป้าลุง
แม่น ไป เข้าไปเที่ยวไปชมกันเนาะป้าลุง เบิ่งเด้อ ป๊าด บรรยากาศอ้อมฮอบ สวยสดงดงามขนาดเลยเนาะเด้ ป๊าด ธรรมชาติหลาย ทางนั้นเป็นแม่น้ำคลองเนาะทางนั้น แม่น เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งเนาะป้าลุง ว่าน้ำคลองขึ้นส่ำใดเนาะ ขออนุญาตขึ้นแหน่เด้อ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อนจกเงินเนาะ ตะกี้ แม่น เจ้าเคยจกป้าลุง
เพราะว่าภายในเฮาเข้าบ่ได้เนาะ ภายในมันเป็นที่หวงห้ามเนาะ เข้าไปถ่ายรูปถ่ายฮอยบ่ได้เนาะ
มาบุญชาวมิว
แม่น ถ้าเข้าไปกราบไปไหว้ไปได้อยู่เนาะ
บ่ฮู้
เด้
ไผจกอันเถิงก็ได้
แม่น สาวมิวเพิ่นสิพาขึ้นไปเบิ่ง ถ้าไผมีบุญจกเถิงเนาะ หลุมเงิน เด้ เบิ่งแหน่ป้าลุงเด้ มีคนมาทำความสะอาดอยู่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมีไผลงมาอยู่มาหรือบ่เนาะ เออ มีคนมาตัดหญ้าเนาะแถวนี้ มีคนมาทำความสะอาดอยู่เนาะเด้ ตัดหญ้าไปให้วัวดอก
คอกป้าลุง คอกใหญ่ทางนั้น
แม่น เดี๋ยวบ่าวต้าสิไปลูบค้องเนาะป้าลุง แต่เก่าบ่าวต้าลูบค้องแล้วบ่พลาดเนาะ ว่าอธิษฐานหยัง อธิษฐานหยังก็นึกอยู่ในใจแหละเนาะ
สาวมิวเข้ามาจก แต่ก็มีเงินเด้อป้าลุง
มีอยู่บ่ตอนนี้
มี
เออ
มีคนเขาเจ้าป้อนลงแล้วเขาเจ้าก็จกว่า โอ้ สิเถิงบ่เด้ เด้
ใส่เบิ่งป้าลุงเลย สิเห็นอยู่บ่ มีหลุมเงินนำเนาะ ตัวเงินเด้ เงินใบ 1,000 กีบ 2,000 กีบเนาะ
เพิ่นป้อนลงแล้วเพิ่นก็จกว่าไผสิเถิงหรือบ่
มีหลุมเงินนำเนาะป้าลุง
ไผเถิงก็คือว่ามีบุญน่ะนะป้าลุง
เออ โอ้ ถ้าไผเถิงแม่นว่ามีบุญเนาะ
แม่นค่ะ
ใส่เบิ่ง เบิ่งลองจกเบิ่งดู
ให้บ่าวต้าจกเบิ่งเนาะ
แม่น
บ่าวต้าอยากลองเบิ่งว่าซั่น
มีบุญจกเถิงอยู่บ่เนาะ
บ่มีไผจกเถิงเด้อล่ะบ่าวต้าเอ้ย
แม่นบ่
แม่น เพราะว่ามันอันเลิกแฮงอีหลีเด้อป้าลุง บ่าวต้าสงสัยสิจกบ่เถิงดอกป้าลุงเอ้ย พู้น
บ่าวต้ามีบุญป้าลุง
โอ้ บ่าวต้าจกเถิงป้าลุง
บ่าวต้าเถิง
อุ้ย
เอ้ย
คันเถิงละแม่น
10 คน 20 คนน่ะบ่เคยเถิง
แม่น เป็นร้อยเป็นพันป้าลุง
สาธุ
<laughs> เก็บไว้เงินที่เฮาจกเถิงก็เฮาบ่ถิ่มเนาะ เฮาก็เอาไปไว้บูชาหรือว่าเฮ็ดคอนทงนี่แหละ เพื่อมันสิดังมาคือเก่าหั้นนะป้าลุง บ่าวต้าจกเถิงป้าลุงเอ้ย หั่น บ่เถิงบัดนี้ เถิงแต่สองใบ ฮะ เถิงป้าลุง
สาธุ บุญคำนำสู่เด้
แม่น เอาไปเฮ็ดคอนทงป้าลุง แต่เฮาก็บ่เอาดอกเนาะ เฮาก็ส่งคืนเพิ่นคือเก่า
ส่งคืนเพิ่นคือเก่าเนาะ
ส่งคืนแบบว่าไผอยากมาจกก็มาจก แม่น ป้าลุงเอ้ย
บ่าวต้ามีบุญป้าลุง ได้จกเถิงเนาะ
แม่น
เด้นะ
เฮาก็บ่เอาดอก
แต่ว่าเลิกเติบเนาะ
เพราะว่าอนุรักษ์ไว้เนาะป้าลุง
ที่จริงในแขนเฮาก็
เลิกเติบได้ป้าลุงเอ้ย เซามิวนี่จกบ่เถิงดอกอันนี้
นี่ ไป
หลายคนอยู่จกบ่เถิงปะ ไปเบิ่งข้างนะป้าลุง บ่าวต้าสิไปลูบของให้ฟัง
บ
รรยากาศ เพิ่นมาก่อผาสาทเนาะป้าลุง
ต่อเติมขนาดนั้น
แม่น ของ
ป้าด เพิ่นปลูกดอกไม้ป้าลุงเอ้ย โอ้ย หลาย
อื้อหือ ดอกไม้ป้าลุง อ้อมๆ บ่าวต้าพาทัวร์ บ่าวต้าขึ้นได้ แต่สาวมิวขึ้นบ่ได้เนาะ ให้บ่าวต้าพาขึ้นไปเบิ่ง เอาบ่าวต้า บ่าวต้าอธิษฐานป้าลุง สิยกช้างหั้นเด้ป้าลุงเด้นะ ขออนุญาตถ่ายนี่เด้อ ว่าสิยกขึ้นบ่เนาะ หั้นโบราณเพิ่นว่าเนาะ หั้นยกขึ้นนะ คือว่าคนมีบุญ หั้นยกบ่ขึ้นนะ ยกใส่หัวเนาะป้าลุง หั้นยกขึ้นนะ ถือว่าคนมีบุญ บ่าวต้ายกแล้วป้าลุง ขึ้นแล้วป้าลุง สามเทื่อ ຍົກຂຶ້ນເດີປ້າລຸງ ບ່າວຕ້າຄົນມີບຸນເຕີບເດ້ນີ້. ອອກມາແລ້ວປ້າລຸງ ນັ້ນແຫຼະ ທາງໃນກະປະມານນັ້ນແຫຼະ ອອກມາແລ້ວ.
ເດ້ ປ້າ ມີຕົ້ນດອກໄມ້ພ້ອມປ້າລຸງ ອ້ອມຮອບນະ. ແມ່ນ ທຳມະຊາດຫຼາຍປ້າລຸງເອີຍ ສົມກັບຄຳວ່າຂອງສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວເນາະ ທີ່ດຶກດຳບັນນະເດ້ປ້າລຸງເອີຍ. ເດ້ ອ້ອມຮອບດ້ວຍດອກໄມ້ແບບສວຍງາມເລີຍເນາະປ້າລຸງນະ. ບ່າວຕ້າຂຶ້ນໄປກາບໄປໄຫວ້ເນາະ ສັກກາລະບູຊາເພິ່ນເນາະ. ເດ້ ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ສັກສິດຫຼາຍເນາະປ້າລຸງເອີຍ. ເດ້ ສາວມິວວ່າຊິໄປລອງລູບຄ້ອງເນາະປ້າລຸງ ວ່າ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິລູບດັງຫຼືບໍ່ເນາະ. ເດ້ ເພິ່ນອະທິຖານຢູ່ປ້າລຸງເອີຍ. ເດ້ ປ້າຍເພິ່ນກໍສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບອີກ ປາດໂທ້ ເດ້ ທຳມະຊາດຫຼາຍປ້າລຸງເອີຍ. ສາວມິວເພິ່ນໄປລູບຄ້ອງລອງເບິ່ງເນາະ ຊິດັງຢູ່ບໍ່ສາວມິວ? ຊິເປັນຕາດັງຢູ່ບໍ່? ບ່າວຕ້າວ່າຢ້ານບໍ່ຊົງເນາະປ້າລຸງ.
ບໍ່ຊົງເນາະຊິປ້າລຸງ.
ນີ້ ຄັນບໍ່ດັງລະອອກມາ ຊິເຂົ້າໄປລູບແທນ.
ເມື່ອຍປ້າລຸງ.
ນີ້ ປາດ
ເພາະວ່າສາວມິວບໍ່ເຄີຍລູບຄ້ອງດັງຈັກເທື່ອ.
ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍລູບຄ້ອງດັງຈັກເທື່ອ.
ບ່າວຕ້າເຂົ້າໄປແລ້ວປ້າລຸງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິດັງຫຼືບໍ່. ດັງແລ້ວບໍ່ລຸງ? ພໍ ພໍ <laughs> ບອກບ່າວຕ້າພໍ.
ເດ້ ຮອດລິມແມ່ນ້ຳໂຂງແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ. ພໍ່ໃຫຍ່ເອີຍ ຄັນຍາມບຸນນີ້ເດີພໍ່ໃຫຍ່ <laughs> ພໍ່ໃຫຍ່ທາງອາເມລິກາເນາະ ຍາມບຸນນີ້ ປ້າດ ຜູ້ສາວນ້ອຍຫຼາຍປ້າລຸງ ອັນພໍ່ໃຫຍ່ເອີຍ. ນີ້ ຮ້ານສາວເບຍກອດກໍມີ <laughs> ເດ້ ປ້າລຸງເອີຍ. ປາດ ນີ້ພຸ້ນ ອ້ອມຮອບໄປດ້ວຍທຳມະຊາດເນາະປ້າລຸງ. ທາງນີ້ເປັນແມ່ນ້ຳໂຂງເນາະ ທີ່ແມ່ນ້ຳໂຂງທີ່ຕິດກັບຝັ່ງໄທແລ້ວເນາະ ແນມເຫັນກໍໄດ້ ແນມເຫັນເນາະເດ້. ທາງນັ້ນເປັນໝູ່ບ້ານບ້ານດອນນະເນາະ ກໍຍັງເປັນຊົນເຜົ່າຂອງລາວເຮົາຢູ່ເນາະເດ້ນະ. ເດ້ ປ້າ ແມ່ນ້ຳໂຂງປ້າລຸງ ທຳມະຊາດຫຼາຍມື້ນີ້ ມີກັບໂກ້ພ້ອມນະ ຫ້ອງ ຖ້າລົງໄປກໍໄກເຕີບເນາະ ຫ່າງໄກຈາກບ້ານສາວມິວມາໄກເຕີບເນາະປ້າລຸງ. ທາງນັ້ນຄືຝັ່ງໄທເນາະເດ້ ທາງນັ້ນເປັນຝັ່ງໄທເນາະ ຝັ່ງໄທ ອຳເພີຊະນຸມານເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປ ບ່າວຕ້າກັບສາວມິວຊິໄດ້ພາກັນກັບແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ ນີ້ ເພາະວ່າຄ່ຳແລ້ວເນາະ ຢ້ານໜູນ້ອຍໄຫ້ ມາວຽກກະທັນຫັນປ້າລຸງເອີຍ ກໍເລີຍມາເລາະທ່ຽວເລາະຊົມເບິ່ງເນາະ ທາງໃນ ອ້ອມຮອບໄປດ້ວຍທຳມະຊາດປ້າລຸງເອີຍ ເບິ່ງເດ້. ນີ້ ບ່າວຕ້າພາທົວ ພາເລາະເບິ່ງທຸກດ້ານເນາະປ້າລຸງເດ້. ເດ້ ປາດ ອັນນີ້ອ້ອມຮອບຂ້າງນີ້ອີກເນາະ ທີ່ບັນໄດທາງຂຶ້ນເນາະ ຕອນນີ້ມີໄກ່ການາຮຸ້ງພ້ອມເດ້ ໄກ່ຊາວບ້ານເຮົາເນາະ ເຂົ້າມາຫາຢູ່ຫາກິນແຖວນີ້ເນາະ. ປາດ ຍາມບຸນຍາມສິນນີ້ແປແປນເບິດປ້າລຸງເອີຍ ແຖວນີ້ເດ້ ມີຕົ້ນໄມ້ໃຫຍ່ເນາະແຖວນີ້. ປາດ ມາວັນນີ້ກໍບ່າວຕ້າຈະຂໍຈົບຄລິບໄປພຽງເທົ່ານີ້ເນາະປ້າລຸງ. ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ ຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊຊ່ອງບ່າວຕ້າແດ່ເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພໍ່ລູກອ່ອນແດ່ເດີປ້າລຸງ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.